ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ni No Kuni นะครับผมซึ่ง EP นี้ เราจะต้องกลับไปหานายอ้อนะ เพื่อแบบว่าเอาไม้มาทำเรือเพื่อที่จะออกเดินทางนะไปเดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองเรากันก่อน ก็เรียกได้ว่า ช่วงนี้ก็เอื่อยเฉอยนะ Ni No Kuni ขนาดเล่นเองยังเบื่อเองเลยบอกตรงๆนะคุยแต่เนื้อเรื่อง จริงๆอ่ะก็ถ้าไม่ได้ตั้งใจเล่นแบบว่าให้ทุกคนดูนะเพื่อแบบเล่นเพื่อที่จะ ทำคลิปเนื้อเรื่องอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องมันไปจบตรงไหนคืออย่างตอนเดี๋ยวขอบ่นหน่อยนะก่อนจะเล่นเนี่ย คืออย่างตอนภาคแรกเนี่ยโอเคแหละการต่อสู้มันไม่ได้ดุเดือดเผ็ดมันเร้าใจแบบมันไม่ใช่เกมแบบ Hack and Slash นะตอนนั้นมันเป็น Turn Based แบบว่าเข้าไปปุ๊บต้องกดตีกดอะไรแต่ว่า เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นใช่ไหมในแต่ละตอนว่าเราต้องทำอะไรแล้วสุดท้ายเรารู้ว่าเราต้องไปจัดการแบบ เป้าหมายคือการจัดการ ชาดาใช่ไหมแล้วก็ช่วยโลกแล้วก็รู้ว่าแม่มดขาวอยู่เบื้องหลังเพราะมันออกมาตั้งแต่ตอนแรกเลยถูกไหม แต่ตอนนี้คือมันเอื่อยเฉื่อยมากไม่รู้เลยว่ามันจะไปจบ ที่ตรงไหนที่เราเล่นมานี่มันถึงเท่าไหร่แล้วครึ่งทางหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเฉื่อยมากแล้วเราก็ไม่รู้เอาแล้ว โรแลนด์มาที่โลกนี้เพราะอะไรโลกเก่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยโลกเก่าสรุปเป็นยังไงคือตอนเนี้ยเล่นเล่นรอพวกนั้นอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ดีไม่ดีอาจจะไปซุ่มเล่นแล้วกลับมาอีกทีสรุปเนื้อเรื่องเลยก็ได้เพื่อนๆคิดว่ายังไง อยากดูไปเรื่อยๆแบบนี้ไหมแต่มันเอื่อยเฉอยเอื่อยเฉอยแบบ เดี๋ยวคนนั้นให้ทำอันนี้ไปทำทีละ 3-4 quest แล้วแบบกว่าจะคุย quest เสร็จอะ กว่าจะเดินถึงแบบบางทีเปิด map ใหม่อะไรอย่างเงี้ย บ่นสักหน่อยเหอะอีจัดการเมืองนี่ก็ไม่รู้ว่าประโยชน์คืออะไรคือเราก็ไม่ได้สำรวจอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า คือถ้าเกมมันยากมากๆจนเราต้องมาแบบพัฒนาเมืองให้มันดีๆก่อนถึงจะผ่านด่านอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อีกอะ คือตัวเปล่าเราก็ไปหวดมอนหวดบอสได้สบายอะ แล้วก็แบบ นั่นแหละอีแมปคือถ้าสมมติว่าอ๋อไปตีเมืองอื่นเพื่อขยายเมืองตัวเองอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะทำนู่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยก็พอเข้าใจได้อันนี้ก็ไม่ใช่อีก จะได้ทหารเพิ่มอ่ะก็ต้องไปทำ quest จะได้นู่นนี่นั่นแบบอย่างสูตรทำออมเล็ตอะไรเงี้ยก็ต้องไปทำ quest เอาจนค่อยๆได้ค่อยๆได้สรุปคือก็ต้องทำ quest อ่ะแล้วแต่ละ quest กว่าจะคุยกันเสร็จโอ้โห หรือมันเป็นเสน่ห์ของเกมที่เรายังเข้าไม่ถึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงไป แล้วเราก็ไปทำ quest กันเถอะ ว่าไงหรือว่าอยากดูแบบกระโดดข้ามไปทีเดียวแบบตอนสรุปเนื้อเรื่องตอนจบเรื่องเลยอะไรอย่างนี้ไหม แต่ก็จะยากอีกแหละเราก็ต้องแบบเล่นเราอัดทุกอย่างแล้วเก็บฟุตไว้อะไรอย่างนี้ปะ ถ้าอย่างนั้นอะ ไปคุยกับนายอ้อกันบ่นมาเยอะ คือตอนนี้ก็พอเข้าใจคร่าวๆแล้วว่าการที่โอลิเวอร์จะทำให้โลกสงบสุขได้ก็คือต้องเดินทางไปทั่วโลกเพื่อที่จะแบบให้ทุกคนลงสนธิสัญญาแบบไอ้คำประกาศอิสรภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วโรแลนด์ล่ะแล้วโลกอนาคตเกี่ยวอะไรทำไมต้องส่งโรแลนด์กลับมายังอดีตเพื่อมาช่วยอีแวนเหรอหรือใครเป็นคนส่งมาหรืออะไรเงี้ยตอนนี้อยากรู้แค่ตรงนี้แหละรอดูอันนี้แหละ โอเค มาคุยกัน นายอ้อบอกว่าพวกเรามีตัวเลือกที่ ดีน้อยกว่าเหรอ worse คือแย่ใช่ไหม a lot worse than ก็คือแย่กว่า Iron Blue Tea or Ten พวกมันโตอยู่ใน Hardwood หมายถึงว่าอาจจะเป็นไม้ที่แข็งกว่าอะไรเงี้ยที่ขอมาอะไรเงี้ย แต่ว่าอีแวนบอกตื่นเต้นมากเลยบอกว่า แล้วเราจะรออะไรกันเราไปหาที่นั่นเราไปที่นั่นกันเถอะ ก็คือว่า มันไม่ง่ายเท่าไหร่ถ้าจะไปที่นั่นนะจะต้องมีถ้าไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเนี่ยเชื่อฉันเถอะ มันจะมี ปัญหาอะไรบางอย่างนะ ต้องผ่านสัตว์ตัวใหญ่ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วย มีทางอื่นที่จะไปที่นั่นไหมพวกเราต้องการไม้นี้มากเลย แล้วก็นายอ้อบอกว่ามันเป็นเรื่องของขนาดด้วยนะ พวกนายต้องการสิ่งนี้ โอเค เป็นน้ำยาเวทมนต์ ที่ชื่อว่าทอนเว ให้เราฉีดแล้วเราก็จะเป็นอะไรสักอย่าง ก็คือถ้าเราจะไปที่นั่นนะเราอาจจะต้องฉีดน้ำยาอันนี้นะ
Thank you.
อาจจะต้องใช้น้ำยาอันนี้สักทางหนึ่ง ไป คือวิธีการเตรียมตัวก็คือการที่ต้องมีสเปรย์ที่นายอ้อใส่มาให้เมื่อกี้นี้เดี๋ยวขอเซฟไว้สักหน่อยนะ โอ้ย แปลกแฮะไม่คุยกันนานแฮะ ไป Let's go อัพ ไนออลชุบชุบมา Forest of Niall โอเค Greenling Ghost เราจะต้องเข้าไปที่ Hardwood ไปเก็บไม้ ไม่จบสักทีกับไม้เนี่ย ไป ทางไหน โอ้ ไปวิ่งตรงไป โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่จุด quest เลยทุกคน อาจจะต้องหวดพวกลูกกระจอก
Oh my!
นี่ไงถึงแล้ว อ๋อนี่ไงคือ puff burn เป็นสิ่งที่นายอ้อเคยบอกมาอ๋อคือนายอ้อเมื่อกี้น่าจะพูดว่ามันมีปัญหาเรื่อง puff burn นะแต่เนี่ยก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เราแปลไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่า puff burn คืออะไรนะอยู่ๆก็ พูดขึ้นมานะเนี่ยเป็น แบบมีหนามเยอะเลย spiky เนี่ย น่าจะถูกแล้วแหละ เป็นน้ำยาเอามาไว้ฉีดเหรอ โอเค ให้เราฉีดใส่มันปุ๊บแล้วไงมันจะ
Golly!
หายไปเลย โอเค เป็น product ที่ใช้งานได้อย่างดีๆเลยนะคือถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนี่บ่ยั่นดอกมั่วได้ แต่นี้มัน นั่นแหละศัพท์ในเกม ไปลุย
This will be over in no time.
เวลเราเริ่มน้อยกว่าแล้วนะ โอเค เดี๋ยวนะจะต้อง ต่อสู้แล้วว่ะลืมเปลี่ยนของ โอ้โหมอนเยอะจัด คือดาบดีๆเรามันอยู่ในตัวของ โรแลนนะอุ๊ยแล้วลืมซื้องา โอ้โหไม่ดีเลย เอาอีนี่ก่อนละกันเป้าหมายใหญ่ตัวใหญ่ดี โอ้ยมานาไม่พอ เฮ้ยเมื่อกี้ขอคืนคำพูดที่บอกว่าไม่ตึงนะแต่ว่าก็ไม่ตึงหรอกเพราะว่าเราซื้อยาได้ไงแต่เมื่อกี้เราลืมซื้อยามาไง หมดยังไงยังไม่หมดเหรอ ไป victory แล้ว โอเค นี้ต้องกด skill Quicken Growth นะ ให้เห็ดมันโตเร็วขึ้นแล้วเราก็จะกระโดดเห็ดได้ นี่ขโมยมาริโอมาหรือเปล่าเนี่ย กระโดดเห็ด เอา เฮ้ย เอา <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้ว เอา จึ๊บ
Hey!
เอาละเพื่อนๆ แล้วเราก็มาถึงจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นต้นไม้ที่นายอ้อบอกมาแล้วนะ เป็นต้นไม้ใหญ่มาก ท่านนี้บอกว่าไม่เคยเจออะไรมาก่อนแบบนี้ในชีวิตเลย แต่เป็นลานกว้างแล้วก็มีจุดเซฟให้เรานะ อาจจะต้อง มีอะไรสักอย่าง
Tidy!
เขาเมื่อกี้มันบอกว่ารู้สึกแบบมั่นคงมากเลยเมื่อมองลงไปเนี่ย ไหนล่ะ monster ที่นายอ้อบอก พวกเราโชคดีชะมัด นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ มาแล้วเป็นลิง หลังๆนี้แบบเจอบอสง่ายมาก มาแล้ว เซ็กซ์ เป็นผู้ปกป้องต้นไม้เหรอ ไหนดูซิว่าจะใหม่หรือเปล่าวิลืมเปลี่ยนอาวุธจริงๆด้วย ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
I need your help.
ทำไงมันจะล้มอ่ะอุ้ยจะเจ็บ
I'm counting on you. I need your help.
แล้วมันโดดไปไหนเนี่ย ต้องรอจูมั้ง นี่ไง เนี่ยถ้าเราจูได้มันก็จะล้มใช่ไหม หลบ ม้วน ม้วน แล้วก็มีจังหวะนี้แหละที่มันเกาตูดแล้วก็หลบ แล้วก็หลบ มันโดนอีกแล้ว อุ้ย เป็นลิงสายฟ้า เฮ้ย เกือบไปแล้ว
I'm counting on you.
ไปไหนแล้วอุ้ย อุ้ยมันเร็วมาก นี่มันบอส mechanic จะตายแล้ว โอ้โห นี่ลิง ไม่ใช่หนูอย่ามาช็อตเหมือนปิกาจู skill นี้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  จุก ยิงปืนใหญ่ แล้วมันก็จะตกกระโดดหนึ่งที หลังจังหวะนี้แหละเอ้า มันโดดอีกแล้วมันโดดอีกแล้ว ต้องรอจุกให้ดี
I'm counting on you.
ดึงเลือด ขอเลือด
You're welcome.
ต้องรอจุก มันโดดนี่ไงแล้วมันล้มจังหวะนี้แหละ อุ้ยเราก็เอาเรื่อง ผมเล่นมาเยอะเกมแนวนี้ จริงๆตอนมันตีอันเนี้ยเราไปตีมันเลยก็ได้นะ อู้จะตายแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่าบอกว่า ไปตีมันเลย
I'm counting on you.
อันนี้ต้องลิงดีๆนะตอนมันสายฟ้าเนี่ย นี่ไง ไปไหนแล้ว อุ้ยอันนี้มันกว้างเกิน ดีนะไม่ค่อยแรง ยาจะหมดแล้วเพื่อน อันนี้มันคือยาอะไรไม่รู้อ่ะ
I need your help.
ช่วยหน่อย ตีมันดิ ตีมันดิเพื่อน มันล้มมันล้มมันล้ม ล้มล้มน่าจะจบแล้วจบแล้ว มาเอาของเขามาตีเขาอีกทำร้ายเขาอีกเขาไม่ได้ทำร้าย ตอนนี้ในที่สุดเราก็ได้ไม้มาแล้ว โอ้โห แล้วก็บอกว่าจะสร้างโลกที่แบบทุกคนมีความสุขไอ้การเดียนนี่มันมีความสุขไหมเนี่ย โอ้ย้อนแย้งชะมัด ไปพวกเราเอามันไปที่แคปสแตน เพราะเขาน่าจะพร้อมแล้ว สำหรับการสร้างเรือให้เราอะไรทำนองนี้แหละนะ ไปแล้วไม่เห็นมีอะไร ขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลืม auto จิ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเรา warp ไปเลยแคปสแตน มา น่าจะได้เรือแล้วนะ คอนเซ็ปต์เขาจริงๆ ไม่รู้ว่าเรือจะเป็นยังไงนะจะหน้าตาเหมือนเรือภาคที่แล้วหรือเปล่า สวมบทบาทเป็นลูฟี่ มาแล้วไป คุยกับลุง ลุงผมได้ไม้มาแล้ว ว่าไงนะ Quality ของไม้เนี้ยมาจาก Forest Nile เหรอ พูดจริงใช่ไหมเนี่ย นี่มันเป็นไม้ที่สุดยอดเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้สร้างเรือจากมัน อย่ากังวลไป เราจะต้องทำมันให้ดีในทุกๆส่วนของเรือ ทุกคนเร็วช่วยกัน ไป ฮุยโยฮุยโยฮุยโย มา cutscene แบบเสร็จเลยหรือเปล่าเรือ หรือว่านี่ไง
And just like that, Evan had found himself the finest boat builders in all the land,
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อีเวนต์ ได้พบกับเรือที่
and some timber worthy of their expert attention.
เหมาะสมกับ พวกเขาอะไรอย่างนี้แหละ
Eager to get to work after their recent ordeal,
นะ พวกอี เกอร์เนี่ยทำงาน
the men of Capstan set about putting together a ship fit for a king.
ได้ดีมาก พวกแคปสตันเนี่ยได้สร้างเรือที่เหมาะสมกับราชา
And before long, a magnificent vessel that no wave could hope to topple was all but ready to set sail.
โอ้ยนี่เหรอเรือที่เหมาะสมกับราชานี่มันตัวอะไรวะ แรดช้าง
Oh my!
นี่คือเรือของพวกเราจริงๆงั้นเหรอ
Blimey!
นี่มันสุดยอดมากฉันชอบมันสุดๆไปเลย เยี่ยมนี่ก็หมายความว่าพวกเราสามารถล่องเรือไปที่ไฮโดรโพลิสได้เร็วๆนี้แล้วสินะ
All right.
องค์เหนือหัว พวกเรา ยินดีเป็นอย่างมาก อันนี้คือ กูไม่ค่อยเข้าใจนะ เหมือนเขาจะบอกว่า wondering คือน่าจะแบบตัดสินใจว่าจะขอย้ายไปอยู่ที่ Evermore อ่ะคิดว่าไงบ้าง อีแวนบอกว่าจริงเหรอ ถึงว่าสิ่งที่องค์ราชาทำเนี่ยมันมีความหมายกับพวกเรามากๆอะไรเงี้ยพวกเราต้องการจะสร้างอะไรดีๆในที่ที่ถูกที่ควรอะไรทำนองนี้แหละ แล้วก็ข้างๆดูเหมือนว่าจะมีคนไปกับเราอีกคนนึงคอยซ่อมเรืออะไรอย่างงี้เลย พี่ชายเหรอ อันนี้คือเรานะก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเรื่องแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรือเนี่ยดูเหมือนว่า ในบรรดาพวกเราเนี่ยจะไม่มีใครแล่นเป็นเลยอะไรทำนองนี้ละมั้ง สิ่งที่นายพูดเป็นความจริงมากเลยเอ้ยสิ่งที่นายพูดถูกต้องเลยพวกเรายินดีมากๆเลยที่นายจะเข้าร่วมกับพวกเรา พวกเราดีใจมากที่มีนาย ก็แค่โชคดีอ่ะ ไม่คิดเลยว่าพวกเราจะมีชีวิตกลับมาแล้วก็ได้กระโดดขึ้นไปบนเรืออะไรอย่างนี้ โอเค ตอนนี้พวกเราก็ได้ เซตเรือเรียบร้อยแล้วนะ ใกล้จะออกเดินทางได้แล้ว
Flippin' heck!
พวกเราจะเดินทางกันอย่างปลอดภัยใช่ไหม ไม่ค่อยเข้าใจแฮะ โอเค ตอนนี้ก็ยังออกเดินทางสรุปก็คือยังออกเดินทางไม่ได้นะก็เลยแบบเดี๋ยวกลับไปที่เอเวอร์มอร์แล้วก็วางแผนกันก่อนสำหรับการเคลื่อนไหว ครั้งต่อไป
All right.
เหมือนจะต้องแบบมีการเตรียมตัวครั้งสุดท้ายก่อนที่จะออกเดินทางไกลอะไรทำนองนี้แหละแต่เรือได้เสร็จแล้วหน้าตาเป็นประมาณนี้ มา กลับมาที่เมืองของเรา ตอนนี้ถามว่าไอ้ไฮโดรโพลิสเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ จะมีอาหารอร่อยอร่อยหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้ โรแลนด์บอกว่ามันเป็นเมืองเป็นประเทศที่สร้างขึ้นบนทะเล มีทั้งพวก merfolk แล้วก็ human merfolk นี่น่าจะเป็นแบบ mermaid อะแบบพวกนางเงือกอะไรเงี้ย น่าจะเป็นแบบ เขาไปอ่านหนังสือประวัติศาสตร์มาเนาะเป็นพวก merfolk อาศัยอยู่กับ human อาศัยอยู่ข้างกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็กฎเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นโดย queen ที่มีชื่อว่าเนเรีย ถ้าสำหรับ food แล้วก็ฉันเชื่อว่าปลาที่นั่นจะต้องเยี่ยมยอดอย่างแน่นอน ทำไมถึงรู้อะไรขนาดนี้ นายไม่ใช่คนที่นี่สักหน่อยอะไรเงี้ย ฉันก็แค่อ่านมาน่ะ นั่นคือทั้งหมดแล้ว ฉันกำลังตั้งตารอเป็นอย่างมากเลยแหละ ที่จะเพิ่มแบบประเทศอื่นๆมาเข้ามาในความร่วมมือนะ แล้วฉันก็หวังว่าพวกเขาจะสนใจแล้วก็ เห็นด้วยกับ กฎที่เราสร้างขึ้นรวมถึงอาณาจักรอื่นๆด้วยนะ แต่ว่าฉันก็ยังต้องเรียนรู้มากกว่านี้อะไรอย่างนี้ นั่นเหมือนฉันเคยได้ยินมาแล้วเลยนะ อะไรทำนองนี้ โอ้ยลุงใส่เกงใน โอเค Majesty ตอนนี้เรือได้พร้อมแล้วสำหรับการร่อง พวกเราได้ติดตั้งอะไรต่างๆลงไปแล้ว มีอุปกรณ์ปีนป่ายอะไรด้วยนะ ข่าวดีมากเลย ขอบคุณมากครับ เยี่ยมเลย ไปทุกๆคน พวกเราไปเดินทางกันอย่าง เขาเรียกอะไร อย่างสวัสดิภาพอะโวยาช ไปไฮโดรโพลิสกันอย่างนี้แหละ จะ warp ไปไฮโดรโพลิสเลยหรือเปล่า หรือเราต้องบังคับเรือไปเนี่ย ถ้าแบบให้สร้างเรือมาแล้วเป็น cutscene ข้ามทะเลไปเลยนี่ตึงเลยนะ เอาวะ กระโดดขึ้นเรืออย่างนี้เลย ว้าว นี่คือการล่องเรือเหรอ โอ้ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย ไป เดี๋ยวก็คงจะสอนใช่ไหม นี่ไง แล้วก็ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็แค่ หมุนซ้ายหมุนขวา เหมือนเดิม วิมี monster ในน้ำด้วยหน้าตาเป็นไงขอดูสักหน่อย กูคือใคร ใครคือกู ฮันนี่ โหลดนานนะเราอะเอ้ย มาได้แล้วอุ้ย ก็หน้าตาอุ้ย มันขึ้นมาบนเรือเราเลยเหรอ โอ้โหเฮ้ย เราไม่ได้ซื้อยาซื้ออะไรมาเลยเนี่ย รีบขึ้นเมืองแล้วไปซื้อยา โบลไปหนึ่งที ไอ้มันนูริฟายว่ะมันแข็งว่ะ ตีไม่เข้าอย่าไปตีมันเวทเข้าไหมเฮ้ยเวทเข้าเขาต้องใช้เวทตี เอา Water Ball ไป โบะเข้าให้ มา โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ Ni No Kuni Revenant Kingdom EP นี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาล่องเรือไปไฮโดรโปลิสกันเดี๋ยวไว้มาต่อ EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jaeliez แล้วก็ดูคลิปกันจนจบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ